สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางเนาะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์แนวทางค่ำคืนของที่สี่เนาะ วันที่สี่เดือนเก้าจากกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสำหรับผลดาวโจนส์คนที่สามจากวันที่สามเป็นมือแรกเด้อจะถ้าจำบ่ผิด พอค่ำคืนคนที่สองนี่ปิดไปมือหนึ่งเนาะ สำหรับดาวโจนส์ของเฮาค่ำคืนคนที่สามจากแนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่นสองกับหนึ่งวิ่งรูดสำหรับผลเข้ามาหาแปดหนึ่งล่างศูนย์เจ็ดของเฮามีสองเจ็ดเนาะมาศูนย์เจ็ดสำหรับบนนี่มาหาแปดหนึ่งแปดหนึ่งจับคู่พลาดไปจะเด่นหนึ่งของเฮามาจะสำหรับ บนจ้า สายวิ่งสายลูดไทยยิบจับหนึ่งไปวิ่งไปลูดมาบนจะแปดหนึ่งโอ้ปังอยู่เด้อจะเริ่มต้นด้วย สัปดาห์แรกจับคู่พลาดไปเนาะอ่ะมาสายวิ่งสายลูดเนาะจะไทยยิบจับไปวิ่งไปลูดกับพอชิมีโชคอยู่บ้างเนาะ จับให้แปดหนึ่งอ่าจับมาแปดหนึ่งเนาะของเขามีหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกมาแปดหนึ่งโอ้โหนิดเดียว ฮะตามนี้เลยจ้ะสำหรับ วันที่สี่ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับดาวโจนส์คนที่สามนี่ เด่นสองเด่นสองนี่ไปตัวอื่นอยู่เนาะไปดาวอื่นอยู่เนาะแนวทางของเขาเขาดาวอื่นอยู่เนาะหลายดาวอยู่เด้อจ้ะดาววีกับเขาเด้อจ้ะถ้าจำบ่ผิด เขาไปหลายดาวอยู่เนาะ สำหรับสำหรับดาวรอบปกติของเขาก็มาเด่นวิ่งลูด สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะเนาะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้แนวทางสิมาให้ตามสูตรหรือบ่ในการล่อรูดเนาะจ้าก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้าว่ามีตัวมัก ตัวชอบหรือบ่เนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้า สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นมีแต่เด่นต่ำๆตัวนี้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์คือเบอร์เลขเด่น วิ่งรูดจะไซวิ่งไซรูดก็เฮามักตัวได้ชอบตัวได้ก็วิ่งรูดได้จ้า จับคู่เด่นหนึ่ง ตัวประกบคู่ตัวเก่ายังมีอยู่เด้อหนึ่งแปด ว่าติสิมาตัวเก่าเนาะ หนึ่งสองหนึ่งสาม สี่ ห้า หกสำหรับเด่นศูนย์ สำหรับโตเน้นจ้าเด่นศูนย์ดาวโจนส์มื้อนี้เน้นศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้า หนึ่งสามหนึ่งสี่ เบิร์ดเลขเด่นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเน้นหนึ่งหนึ่ง โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮาค่ำคืนนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะเอาขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านแล้วจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะตามที่เคยอธิบายไปในต้นๆคลิปเลยจะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันจ้ะสวัสดีจ้า